เช้าวงการตำรวจเมื่อผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นคนร้ายซะเอง ตำรวจหนุ่มหน้าตาดีคนดัง ตำแหน่งผู้กำกับการ ถูกตำรวจชั้นผู้น้อยแฉวีรกรรม ใช้ถุงคลุมหัวผู้ต้องหายาเสพติด รีดเงิน สองล้านบาทแลกกับการปล่อยตัว แต่ผู้ต้องหาขาดอากาศหายใจ ตายคาโรงพัก เจ้าตัวปิดเรื่องเงียบ ในที่สุดเรื่องก็แดง เพราะตำรวจชั้นผู้น้อยทนพฤติกรรมของนายไม่ไหว กลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจชั้นผู้น้อยนายหนึ่ง แฉวีรกรรมผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ผ่านเฟซบุ๊ก เขาเล่าว่า วันที่ ห้า สิงหาคม ผมกับชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสภ.เมืองนครสวรรค์ จับผู้ต้องหาพร้อมของกลางได้ ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเป็นแฟนกัน ใช้เวลาสอบสักพัก หัวหน้าชุดที่สอบผู้ชาย เดินมาบอกผู้กำกับว่า นายครับมันยอมจบที่หนึ่งล้าน ผู้กำกับตะโกนกลับมาว่าล้านเดียวจะไปพออะไร เรียกมันสองล้านสิวะ พวกมึงไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวกูเอง จากนั้นผู้กำกับเอาถุงดำคลุมหัวน้องเขาเพื่อทรมาน เพราะความอยากได้เงินเพิ่มหนึ่งล้าน แต่ปรากฏว่าผู้ต้องหาชายขาดอากาศหายใจ และได้เสียชีวิตลง ผู้กำกับทำอะไรไม่ถูกไปครู่หนึ่ง ได้แต่สั่งพวกผมว่าพวกมึงไปลบกล้องวงจรปิด เอาศพไปที่โรงพยาบาล บอกหมอว่ามันเสพยาเกินขนาด หลังเช้าไปทั้งโซเชียล ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก มีคำสั่งย้ายพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ หรือผู้กำกับโจ้ที่ถูกกล่าวถึง ให้พ้นจากตำแหน่งไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค หก ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง แต่ยิ่งเช้าไปกว่านั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม เปิดคลิปนาทีผู้กำกับโจ้ใช้ถุงคลุมหัวผู้ต้องหายาเสพติด รีดเงิน สอง ล้านบาท ระบุว่าได้รับคลิปมาจากตำรวจชั้นผู้น้อย ขอให้ช่วยนำคลิปนี้ไปมอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เฮ้ยเอาเอากุญแจไว้หลังกุญแจไว้หลัง กุญแจไว้หลัง กุญแจที่คอถอดไว้ ถอดไว้หลัง เป็นไงก่อน ก่อนเป็นไงก่อน
ภาพพฤติกรรมชัดเจนขนาดนี้ วงการตำรวจยิ่งสะเทือน และในคืนนั้นพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีคำสั่งให้ผู้กำกับโจ้ออกจากราชการ เช้าวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ จเรตำรวจแห่งชาติ บินด่วนพร้อมทีมสืบสวน ลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ เข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุที่สภ.เมืองนครสวรรค์ ตามภาพในคลิปวงจรปิด
ระหว่างนี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการแห่งชาติกำชับ ให้ขอออกหมายจับให้ได้ในวันนี้
เบื้องต้นจะมีกี่คนนะคะเบื้องต้นที่สกัดมา
เจ็ดครับเจ็ด
เจ็ดคนเจ็ดคน
เจ็ด
ทั้งเจ็ดคนเป็นบุคคลที่ปรากฏในคลิปทั้งหมดไหม
ก็ในคลิปเนี่ยมีประมาณห้าคน นะครับ
อ่า
ก็ต้องมาดูว่ามีใครที่มาวันนี้เนี่ยนะครับ มีใครบ้างนะครับ ที่มีส่วนร่วม ที่ช่วยเหลือที่รู้เห็น วันนี้นะครับ ขอหมายจับแน่นอนวันนี้ครับ
ค่ะเห็นบอกว่านอกจากผู้กำกับโจ้แล้วยังมีนายตำรวจคนหนึ่งในคลิปหายตัวไปด้วยสองรวมเป็นสองคนที่หายตัวไป
ในกี่ข้อหาครับ
อันนี้ข้อเท็จจริงมันยังไงคะ
ก็ก็ก็ ก็มีการควบคุมตัวแล้วบางส่วนนะครับ แล้วจะออกหมายจับในวันนี้เดี๋ยวขอเวลาสักครู่วันนี้ที่มาทำงานจะมาทำงานเรื่องนี้
ประชาชนค่อนข้างมีความเอ่อ
เข้าใจ เราก็เราก็กังวลมากกว่าประชาชนอีก
ตำรวจจะจับตำรวจได้ใช่ไหมคะ
แน่นอนแน่นอน
ช่วงสายมีรายงานศาลจังหวัดนครสวรรค์ออกหมายจับตำรวจชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ทีมผู้กำกับโจ้ทั้งหมด เจ็ด นาย มีพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้ พันตำรวจตรีระวีโรจน์ดิดทอง ร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาค ร้อยตำรวจโทธรณินมาศวรรณา ดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียว ดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่น สิบตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็ว ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ร่วมกันตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป ข่มขืนใจผู้อื่น และร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน หรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย บ่ายวันเดียวกัน เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวอดีตตำรวจสี่นายที่ปรากฏในคลิปมาสอบปากคำที่ภูธรจังหวัดนครสวรรค์ ตอนนี้จับแล้วสี่ราย คือพันตำรวจตรีระวีโรจน์ดิบทอง ร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาค ดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่น และสิบตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็ว ยังเหลือหลบหนีอีกสามราย คือพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้ ร้อยตำรวจโทธรณินมาศวรรณา และดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียว ขณะที่ข้างนอกภูธรจังหวัดนครสวรรค์ นางบวรรัตน์พงศ์สุกฤต
นายเคยมีพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้งไหมคะ
แม่บุญธรรมของสิบตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็ว
ไม่ครับเพิ่งเจอครั้งแรกครับตั้งแต่ต้อม
ก็เดินทางมาร้องขอความเป็นธรรมให้ลูกชายผ่านสื่อมวลชน
โดนโทษอ่ะโดนโทษอะยังไงก็ต้องโดน
ซึ่งสิบตำรวจตรีปวีกรโทรเข้ามาพอดีพร้อมเปิดใจทำตามคำสั่งนาย
นะ เออเออนี่แหละแม่ก็เต็มที่กับลูก ต้อมต้อมยืนยันได้เลยไหมลูกเนี่ยนักข่าวเขาฟังอยู่ว่าต้อมไม่ได้ทำ
ยืนยันครับ
ยืนยันไหมลูก
ยืนยันครับยืนยันยืนยันครับ
ต้อมยืนยันไหมคะว่าเป็นการทำตามคำสั่งของนายอะค่ะ
ยืนยันเลยแม่ ใช่ครับยืนยันครับเพราะว่าต้องตกตัวกันแล้วก็ เขาสั่งให้ทำต้องต้องทำครับเราเราอยู่ในจุดนั้นเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ครับ
วันนั้นนายสั่งเราว่าอะไรบ้างคะ
วันนั้นนายสั่งว่าอะไรคะ
เขาบอกไอ้ให้จับให้จับให้ช่วยจับช่วยจับเราก็ไอ้ต้อมก็แบบทุกคนก็ยืนแบบยืนแบบ ให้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 อะไรนะให้ยืน ไอ้ให้ให้ช่วยจับประมาณนี้ครับแต่ต้อมก็ แค่เพราะว่าเพราะเพราะว่าเขาดิ้นน่ะประมาณนั้นนะครับ
อืมอืม
นายเคยมีพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้งไหมคะ
ไม่ครับเพิ่งเจอครั้งแรกครับตั้งแต่ต้อมร่วมงานมาประมาณห้าหกเดือนเนี่ยเพิ่งเจอครั้งนี้แหละครับเพราะว่าปกตินิสัยแกก็จะเป็นคนแบบโมโหร้ายอยู่แล้วเห็นแบบสั่งอะไรก็ต้องแบบ
อืม
สั่งอะไรต้องได้อย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งตำรวจที่โรงพักน่าจะน่าน่าจะรู้ครับน่าจะรู้ดี
กลัวทุกคนอ่ะ
เห็นว่าถ้าไม่ทำทำตามคำสั่งนายนายจะสั่งย้ายใช่ไหมต้อม
ถ้าไม่สั่งย้ายก็สั่งแบบ ให้ไปกักยามอยู่เวรยามอยู่เปลี่ยนงานอื่นประมาณนี้ครับ
โดนโทษอ่ะโดนโทษอ่ะยังไงก็ต้องโดน
อืม
หลังสอบปากคำทั้งสี่คนเสร็จ เจ้าหน้าที่คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์ โดยตลอดทางเดินมาขึ้นรถ สิบตำรวจตรีปวีกรร้องไห้พร้อมพูดกับสื่อ ขอความเป็นธรรมให้ตนด้วย
มีอะไรพูดไหมครับ มีอะไรพูดไหมมีอะไรพูดไหมพูดได้นะ เดี๋ยวไปมีอะไรพูดไหม มีอะไรอยากจะบอกไหมมีอะไรจะบอกผู้กำกับที่เป็นต้นเหตุเข้ามอบตัวไหม มีอะไรจะพูดไหม
ช่วงเย็นวันนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวดาบโบ หรือดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวได้ ขณะกำลังหลบหนีในพื้นที่เขตติดต่อระหว่างนครสวรรค์และกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระแสข่าวผู้กำกับโจ้หลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านยังมีอยู่ตลอดทั้งวัน พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอบสื่อเพียงสั้นๆ ไม่ว่าอยู่ไหนก็ต้องตามจับให้ได้
ชายแดนทั้งหมดนะครับทั้งพื้นที่ตชดสตม แล้วก็ประสานกับ ประเทศเพื่อนบ้านเราด้วย ก็ดูทุกช่องทาง ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไหนก็ต้องไปตามจับแหละ
ตกเย็นวันเดียวกันก็มีกระแสข่าวจับผู้กำกับโจ้ได้แล้ว ไม่นานเกินรอ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็พร้อมแถลงข่าวปิดคดีผู้กำกับโจ้
แต่ผมยังยืนยันนะครับว่าองค์กรเราเป็นองค์กรที่ตรวจสอบได้ ท่านจะเห็นว่าไม่เคยที่มีตำรวจกระทำผิด แล้ว พ้นโทษไม่มี ก็ยืนยันนะครับว่า แม้จะเป็นยศชั้นไหนเหมือนกัน ตั้งแต่ผบตรลงไปถึงลูกแถว ถ้าทำอะไรไม่ดีทำผิด ก็ต้องถูกลงโทษ นะครับก็อยากให้มั่นใจ ผมเชื่อว่าก็อยากจะฟังจากปากของผู้ที่ เขากระทำ จะให้ทาง เจ้าที่เขาต่อโทรศัพท์ให้ เดี๋ยวถ้าพี่น้องสื่อมวลชนสอบถามเนี่ย
ได้ยินครับท่าน
เต็มใจตอบไหม
เต็มใจตอบครับ
ครับครับเชิญเลยครับถามว่าอะไร
ครับ ผมขออนุญาตพูดว่า ข้อหาที่ที่ตั้งครับ ผมไม่ขอขออนุญาตให้การในชั้นศาลแต่ว่าผมจะเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังที่เป็นจริงคือ ลูกน้องมาแจ้งผมว่าจับยาจับจับผู้ต้องหายาเสพติดมาได้ แล้วเจอโทรศัพท์เพิ่งถ่ายรูปก่อนหน้านี้สองชั่วโมง มียาไอซ์หนึ่งกิโล แล้วก็ยาบ้าประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเม็ดหมื่นกว่าหมื่นถึงสองหมื่นเม็ด ปกติผมไม่เคยลงไปดูเลย เห็นว่าเป็นเคสใหญ่ ผมก็เคยลงก็ลงไปดู พยายามสอบถามแล้วก็ไม่ยอมบอกความจริง ผมผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้อง แต่สิ่งที่ทำไปอ่ะต้องการ เอาข้อมูลแล้วก็ทำลายยาเสพติดที่ทำลายพี่น้องประชาชนในนครสวรรค์ครับ ส่วนลูกน้องทุกคนผมขอยอมรับผิดเพราะผมผมสั่งลูกน้องให้ทำเองครับ ลูกน้องไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ห้ามผมแล้ว ผมขอรับผิดแต่ผู้เดียวครับ เพราะว่าผมเป็นนายสั่งลูกน้อง ลูกน้องก็ต้องทำครับทำเราทำเพื่อ เราเพื่อต้องการทำงานครับ เรื่องเงินไม่มีครับ เอาถุงคลุมเขาจริงๆก็เจตนาตอนแรกคือไม่อยากให้เขาเห็นหน้า แต่เขาเอามือมาฉีกจะพยายามฉีกถุง ผมเลยจะเลยจะต้องมัดเขาแล้วแล้วหลังจากนั้นเลยต้องเอากุญแจไขว้หลังไม่งั้น ไม่งั้นเขาก็จะฉีกถุงครับ ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
แล้วเรื่องที่มีการเรียกรับเงินเพราะอย่างมีเสียงที่พูดถึงเรื่องเงินหนึ่งล้านนะคะข้อเท็จจริงเป็นไงคะ
ไม่มีเสียงนี่แน่นอนครับผมสาบานกับพระที่ข้อให้คอได้เลยครับไม่มีผมไม่เคยชีวิตผมรับราชการมาไม่เคยมีทุจริตเรื่องเงินครับ
แล้วทำไมผู้กำกับโจ้ไม่แจ้งต่อผู้บังคับบัญชาล่ะครับ ในขณะที่ผู้ต้องหานะครับสลบไป
เอ่อผมผู้ต้องหาสลบไปตอนนั้นเราก็เราก็ตกใจไม่ทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าเพราะว่าจริงๆว่าตอนนั้นที่เห็นจริงๆเนี่ยเขาเหมือนสลบไปเพราะจับจับชีพจรเขากับจับหายใจเขายังหายใจอยู่ครับแล้วมันเหมือนอ่อนเราก็เลยไม่แน่ใจก็เลยให้ลูกน้องมาช่วยปั๊ม ซี พี อาร์ แล้วก็เลยแล้วก็ให้รีบมาส่งโรงพยาบาลครับตรงนี้คือผมยอมรับว่าผมผิดผมยอมรับว่าผมผิดแล้วก็ยอมรับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าศาลจะตัดสินอะไรจะจำคุกผมตลอดชีวิตผมยอมรับผิดทุกประการแต่ผมขอให้การว่าผมไม่ได้มีเจตนาฆ่าน้องผมมีเจตนาตั้งใจที่จะทำงานครับทำงานเพื่อประชาชนไม่ให้ ลูกหลานประชาชนติดยาเสพติดครับอย่างแรกผมต้องกราบขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคนเลยครับผมอยากจะพูดตรงนี้ว่าผมตั้งใจทำงานจริงๆครับแต่มันพลาดไปผมไม่ยอมรับในสิ่งที่ผมผิดพลาดครับอันดับที่สองผมต้องกราบขอโทษคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยครับเพราะว่าผมไม่ได้เจตนาจริงๆแล้วก็ แล้วก็ใจจริงๆก็ทราบว่าไม่ได้ตายเพราะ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 การที่เราไป คุมหัวเพื่อจะต้องการข้อมูลเอายาเสพติดครับสามเนี่ยผมกราบขอโทษท่านผบตรและตำรวจทุกคนนะผมผิดเองครับไม่ไม่ได้ทำให้องค์กรตำรวจยังมีดีๆเยอะผมเป็นคนผิดเองครับต้องขอโทษทุกๆคนด้วยครับ
ผู้กำกับโจ้ครับ
ส่วนการจับกุมผู้กำกับโจ้จับได้ที่ไหนอย่างไร
ผู้กำกับโจ้ครับมีเสียงที่มีกระแสกล่าวหาว่าสาธารณสุขที่บันทึก
พลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศ
ลงประจำวัน แล้วก็ได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อรายงานท่านผบตรทราบ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกมีคำตอบ
แล้วก็นำตัวในส่วนของสารวัตรโจ้ เมื่อคืนนี้ ตอนห้าทุ่ม ก็มีโทรศัพท์ซึ่งปกติผมจะรับโทรศัพท์ทุกเบอร์แม้ไม่มีชื่อ เขาก็บอกพี่เอกครับผมโจ้ ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะฆ่าตัวตาย ผมก็บอกไปบอกว่า มึงตายแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะเหลืออะไร ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง กลับมารับผิดชอบสิ่งที่ทำ กลับมาชี้แจงสังคม ถ้า คุณเป็นตำรวจ คุณต้อง มีเกียรติ ผิดก็ต้องยอมรับผิด หนีไปไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมามีแต่เลวร้าย เขาก็บอกว่า พรุ่งนี้พี่มารับผมที่ชลบุรี ผมก็ได้นำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกซึ่งท่านผู้บัญชาการก็ได้นำเรียนผบตร ก็ได้รับอนุมัติให้เดินทาง ก็ออกมาจากพิษณุโลกตอนประมาณเก้าโมง เสร็จแล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาตอนประมาณสัก เที่ยงกว่าถามว่าพี่มารับผมหรือเปล่า ผมบอกกำลังไป เขาก็ถามว่าถึงไหนแล้ว ผมก็บอกว่าอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงถึง เขาก็บอกว่า สี่โมงเย็นพี่มายืนรอหน้าสถานีตำรวจภูธรแสนสุข พี่ยืนคนเดียวนะ อย่ามีอาวุธนะ ผมบอกได้ ผมก็แต่งเครื่องแบบไปยืนอยู่หน้าโรงพักแสนสุข ประมาณสิบห้านาทีก็มีรถเก๋งสีขาว ก็มาจอด ก็มีคนลงมาจากรถแล้วก็ใส่แมสอย่างเงี้ย ก็เดินมาหาผมเขาบอกพี่ครับผมโจ้ ผมหันมาอีกทีรถเก๋งคันนี้ก็วิ่งไปแล้วก็เลยไม่ได้ดูเลขทะเบียน เสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุขทำบันทึก ลงประจำวันแล้วก็ได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อรายงานท่านผบตรทราบ แล้วก็นำตัวสารวัตรโจ้มาส่งให้พนักงานสอบสวนที่กองปราบครับ
หลังแถลงข่าวปิดคดี เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวอดีตผู้กำกับโจ้เดินทางไปนครสวรรค์เพื่อสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งเจ้าตัวไม่ได้ตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชนอีก ปิดคดีผู้กำกับโจ้ ตอนนี้ผู้ต้องหาทุกคนถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำกลางคลองเปรม ส่วนขั้นตอนการรวบรวมสำนวนคดีก็ใกล้แล้วเสร็จ เตรียมส่งฟ้องต่อไป สุดท้ายแล้วใครทำอะไรไว้ ก็หนีการกระทำของตัวเองไม่พ้น